ความจริงปรากฏ ส.ลูกยางเวียดนามลงโทษแบน ดังที่ฮอง ห้ามเล่นตลอดชีวิต จากกรณีที่กลายเป็นข่าวใหญ่ในวงการ volleyball หญิงโลก เมื่อสหพันธ์ volleyball นานาชาติ เอฟ ไอ วี บี ตัดสินใจปรับผลการแข่งขันของนักวอลเลย์หญิงเวียดนามในการแข่งขัน volleyball หญิงชิงแชมป์โลก ยู ยี่สิบเอ็ด ปีที่เมืองซูราบายาประเทศอินโดนีเซีย โดย เอฟ ไอ วี บี ได้ทำการตรวจเพศดังที่ฮองก่อนที่จะออกมาตัดสิทธินักกีฬารายดังกล่าวห้ามลงแข่งขันพร้อมทั้งปรับให้ทุกเกมที่นักกีฬารายดังกล่าวลงเล่นให้มีผลการแข่งขันเป็นแพ้ทุกนัดโดนปรับแพ้ถึง สี่ เกม ล่าสุดสหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนเวียน วี เอฟ วี ได้รับลูกตัดสินใจสั่งลงโทษแบนดังที่ฮองห้ามเข้าร่วมในการแข่งขันทุกรายการในลีกบ้านเกิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า เลข สอง นอกจากนี้ยังห้ามลงแข่งขันในทุกรายการของสหพันธ์ตลอดชีวิต จากการประกาศลงโทษแบนดังกล่าวทำให้นักตบลูกยางวัย สิบเก้า ปีจะหมดสิทธิ์กลับเข้าร่วมในการแข่งขันในระดับนานาชาติไปโดยปริยาย ซึ่งถือเป็นครั้งแรกที่สหพันธ์วอลเลย์บอลเวียนเวียน วี เอฟ วี ออกมาเอาจริงกับเรื่องนี้สำหรับประเด็นเรื่องความกังขาเกี่ยวกับเพศสภาพของนักกีฬามีมาอย่างยาวนานจนสุดท้ายสหพันธ์ลูกยางเวียดนามได้ตัดสินใจเปลี่ยนกฎการแข่งขันว่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบหก หากมีข้อสงสัยนักกีฬาจะต้องเข้ารับการตรวจยืนยันโดยการวิเคราะห์ยีนสไวจากตัวอย่างเยื่อบุหรือตัวอย่างเลือดแห้งของนักกีฬาเพื่อให้มั่นใจว่านักกีฬามีสิทธิ์ลงแข่งอย่างถูกต้อง